เพลินจิตสตูดิโอภูมิใจเสนอ ต้นไม้แห่งจินตนาการ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเมืองเมืองหนึ่งตั้งอยู่หลังเขา เมืองนี้มีเจ้าเมืองซึ่งไม่ชอบให้คนอ่านหนังสือเอาซะเลย เพราะเขามีความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับการอ่านหนังสือในวัยเด็ก เพราะว่าพี่เลี้ยงตัวแสบชอบอ่านหนังสือสยองขวัญให้เขาฟังเป็นประจำ และนั่นทำให้เขาฝันร้าย เหตุนี้เองทำให้เจ้าเมืองสั่งทำลายและห้ามคนในเมืองอ่านหนังสือเด็ดขาด ทำให้คนเหล่านั้นไม่รู้หนังสือ วันหนึ่งมีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางมายังเมืองเมืองนี้ พ่อค้าเห็นทหารกำลังลงโทษคนกลุ่มหนึ่งเพราะรู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นแอบนำหนังสือเข้ามาในเมือง พ่อค้าตกใจกลัวมาก เขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทันที เราจะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย ต้นไม้ ฝังไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน พวกนั้นจะตามมาทันไหมเนี่ย ในเวลาเดียวกันนั้น เหล่าบรรดาทหารก็ตามมาถึงพอดี พ่อค้ารีบฝังหนังสือไว้ที่ใต้ต้นไม้ แล้วหนีไปในป่า เวลาร่วงเลยผ่านไป วันหนึ่งลูกชายของเจ้าเมืองเข้ามาวิ่งเล่นในป่า โอ้ ดูนั่นสิ ลูกอะไรน่ะ ตี แบ่งเรามั่งสิ กินด้วยนะ กินด้วยนะ ตามมาสิ ตามมาเลย หลายวันต่อมา ในขณะที่เจ้าเมืองกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบายใจนั้น ก็มีอะไรบางอย่างที่น่าแปลกลอยมา เอ๊ะ อะไรวะ รูปร่างประหลาดประหลาด เจ้าเมืองจึงตัดสินใจเดินตามเจ้ารูปร่างประหลาดนั้น นี่ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า โอ้ ของนายเจ๋งจังเลย สนุกจังเลยนะ เจ้าเมืองมองดูเจ้าก้อนความคิดที่หลุดออกมาจากหัวของเขา เจ้าเมืองยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านเจ้าเมืองมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ขอรับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าเมืองก็ให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือ ทำให้เมืองที่บิดเบี้ยวเมืองนี้ กลายเป็นเมืองที่มีแต่ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ จบไปแล้วเป็นยังไงล่ะต้นไม้แห่งจินตนาการ อยากให้มีต้นไม้แบบนี้เหมือนในหนังสือจัง อ๋อ ฝังมันไว้ตรงนี้ดีกว่า ขุดลึกๆหน่อยสิ แล้วมันจะโตไหมเนี่ย เอ้าก็เมล็ดพืชลงไปด้วยไง แล้วใครจะมารดน้ำอ่ะเราก็ต้องช่วยกันสิ มันจะเหมือนต้นไม้ในจินตนาการหรือเปล่าอ่ะ